ถนนสายนี้เคยรู้สึกเหนื่อยล้า พอพบฝุ่นตลบกับเสียงเกาลาลงเวลา แต่โปรดรู้ไว้ว่าฉันทำด้วยใจ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องขั้นตอนสุดท้ายของการบริหารโครงการก่อสร้างของกรมทางหลวงกันนะครับ ที่เรียกว่าช่วงปิดโครงการ
ค่ะ เราจะมาดูกันจากคู่มือที่มีเลยนะคะ ว่าขั้นตอนต่างๆ ในการปิดโครงการก่อสร้างทาง หรือสะพานให้เรียบร้อยสมบูรณ์เนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง
ครับ เป้าหมายก็คืออยากให้เห็นภาพรวมเนาะแล้วก็ความสำคัญของแต่ละอย่างทั้งฝั่งส่วนกลางอย่างสำนักก่อสร้างทางสำนักก่อสร้างสะพาน
ค่ะ แล้วก็รวมถึงหน่วยงานในพื้นที่ด้วย อย่างสำนักทางหลวง หรือว่าแขวงการทางต่างๆ
งั้นเรามาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ ถ้าเริ่มจากฝั่งของส่วนกลางก่อนนะคะ สำนักก่อสร้างทางหรือสำนักก่อสร้างสะพานเนี่ย กระบวนการปิดโครงการจริง ๆ จะเริ่มหลังจากที่งานงวดสุดท้ายของผู้รับจ้างเขาตรวจรับกันเรียบร้อย จ่ายเงินกันไปแล้ว
อ๋อ คือต้องเคลียร์เรื่องเงินงวดสุดท้ายให้จบก่อน แล้วขั้นตอนสำคัญถัดมาล่ะครับ เป็นอะไร
ก็จะมีการเรียกว่าบรรยายสรุปโครงการค่ะ นายช่างโครงการเขาจะเป็นคนหลักในการนำเสนอข้อมูลภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ
ใครเข้าร่วมบ้างครับตอนสรุปนี้
ก็จะมีคณะกรรมการตรวจการจ้าง มีผู้รับจ้างเอง แล้วก็เจ้าหน้าที่โครงการที่เกี่ยวข้องมาฟังพร้อม ๆ กันค่ะ
เหมือนมาสรุปบทเรียนเบื้องต้นกันก่อนเนาะ แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการปิดโครงการครับ มีเอกสารอะไรเป็นพิเศษไหม
มีค่ะสำคัญมาก ๆ เลย คือการทำรายงาน Final Report ค่ะ อันนี้เป็นเอกสารหลักเลยที่ต้องทำให้เสร็จ
ต้องเสร็จเมื่อไหร่ครับ มีกำหนดเวลาไหม
มีค่ะ ต้องเสร็จภายใน 15 วัน หลังจากที่ส่งมอบงานงวดสุดท้ายไปแล้ว
โห 15 วันเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะสะท้อนว่าเขาอยากได้เอกสารสรุปผลแบบไวๆอะค่ะ
ครับ แล้วที่ผมเห็นในข้อมูลคือต้องทำหลายชุดมากเลยนี่ครับ ตั้ง 9 ชุดใช่ไหมครับ ทำไมต้องทำเยอะขนาดนั้นแล้วส่งไปไหนบ้างครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ อย่างน้อย 9 ชุดตามคู่มือนะคะ คือต้องส่งให้สำนักก่อสร้างทางหรือสะพานเองเนี่ย5ชุดเลย
5 ชุดให้ตัวเอง
ค่ะ แล้วก็ส่งให้สำนักทางหลวง 1 ชุด แขวงการทางหรือสำนักบำรุงทางอีก 2 ชุด อันนี้ต้องให้หมวดการทางด้วย 1 ชุดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ที่โครงการเองอีก 1 ชุด
โห กระจายไปเยอะมาก
ค่ะ การที่ต้องทำเยอะขนาดนี้แล้วก็ส่งไปหลายหน่วยงานมาก ๆ ชี้ให้เห็นชัดเลยนะคะว่ากรมทางหลวงเขาให้ความสำคัญกับการเผยแพร่ข้อมูลโครงการ ไม่ใช่แค่เก็บไว้ที่ส่วนกลางอย่างเดียว
ใช่ใช่เหมือนอยากให้หน่วยงานในพื้นที่รับทราบข้อมูลด้วย อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้
ถูกต้องค่ะ
เข้าใจเลยครับ ไม่ใช่แค่เก็บเข้าแฟ้มเฉยๆ แล้วนอกจาก Final Report ที่เป็นเอกสารหลักเนี่ย การส่งมอบเอกสารอื่นๆ มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ ซับซ้อนเหมือนกันไหม
ก็มีการรวบรวมแล้วก็ส่งมอบเอกสารทั้งหมดในโครงการเหมือนกันค่ะ ต้องให้กับผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเลย ทั้งผู้จัดการโครงการเอง สำนักที่รับผิดชอบสายทางนั้นๆ ผู้ควบคุมงาน คู่สัญญา ประธานกรรมการตรวจการจ้าง แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจคือ ต้องส่งให้ห้องสมุดกลางด้วยค่ะ
อ๋อ มีส่งเข้าห้องสมุดกลางด้วย อันนี้ชัดเลยนะครับว่าต้องการสร้างเป็นคลังความรู้ระยะยาวจริง ๆ ของกรมทางหลวง
ใช่ค่ะ
นอกจากเรื่องเอกสารแล้ว มีเรื่องอื่นอีกไหมครับ เช่นการแจ้งข่าวหรือขั้นตอนธุรการอื่น
มีค่ะ ต้องมีการจ้างงานแล้วเสร็จเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ส่งไปที่หน่วยงานต่างๆ เลย ทั้งสำนักของเจ้าของงานเอง กองการเจ้าหน้าที่ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องคนนะคะ
ๆ ครับ เรื่องบุคลากร
ค่ะ แล้วก็สำนักทางหลวง แขวงการทาง หรือสำนักบำรุงทางในพื้นที่ด้วยค่ะ
โอ้โหครบถ้วนดีจริงๆครับ แล้วตัวเจ้าหน้าที่โครงการเองแหละครับ พอจบโครงการแล้วมีขั้นตอนอะไรอีกไหมก่อนจะถือว่าปิดจ็อบจริง
มีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเจ้าหน้าที่เลยก็คือการทำหนังสือรายงานตัวกลับจากการไปปฏิบัติราชการชั่วคราวนะคะเขาจะมีแบบฟอร์มจ107
ๆ อ๋อ กลับต้นสังกัด
ใช่ค่ะ ให้ผู้บังคับบัญชาลงนามแล้วก็ส่งกลับต้นสังกัดเดิม ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้เขาก็จะมีรายการตรวจสอบหรือ checklist กำกับไว้อีกทีค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าทำครบไม่ตกหล่นอะไรไป
ครับ เป็นระบบดีมากเลยครับ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองไปที่หน่วยงานในพื้นที่บ้าง อย่างสำนักทางหลวง แขวงการทาง หรือสำนักงานบำรุงทาง กระบวนการปิดโครงการของฝั่งนี้ เขามีจุดเน้นหรือความแตกต่างจากส่วนกลางยังไงบ้างครับ
สำหรับหน่วยงานในพื้นที่นะคะ ตามผังงานกับ checklist ที่ดูมา จะเน้นหลักๆอยู่ 2 ส่วนค่ะ คือ 1. การจัดทำรายงาน Final Report อันนี้ก็ยังสำคัญเหมือนเดิมเหมือนส่วนกลางเลย
ก็ยังต้องทำ Final Report
ค่ะ แล้วก็ 2 คือการส่งมอบเอกสารทั้งหมดในโครงการ ให้กับผู้เกี่ยวข้องอย่างเช่น คู่สัญญา ประธานกรรมการตรวจการจ้าง แล้วก็ที่สำคัญเหมือนกันคือ ส่งเข้าห้องสมุดกลางของสำนักทางหลวง หรือสำนักนั้นๆ เองด้วยค่ะ
อ้าวมีการเก็บเข้าห้องสมุดของตัวเองในระดับภูมิภาคด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเน้นสร้างคลังความรู้สองระดับเลยทั้งส่วนกลางทั้งภูมิภาค
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนความพยายามที่จะรวบรวมจัดเก็บ แล้วก็กระจายข้อมูลโครงการให้เป็นระบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ
พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วเข้าใจเลยครับว่าขั้นตอนการปิดโครงการก่อสร้างของกรมทางหลวงเนี่ยเขาทำกันละเอียดแล้วก็เป็นระบบมากๆจริง ๆ นะครับ ทั้งสรุปผลทำรายงาน ส่งเอกสาร แจ้งหน่วยงาน
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะการที่เขาให้ความสำคัญกับการทำแล้วก็แจกจ่าย Final Report เยอะขนาดนั้น รวมถึงการส่งเอกสารสำคัญเข้าห้องสมุด ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนี่ มันยิ่งย้ำให้เห็นความตั้งใจในการจัดการองค์ความรู้ที่ได้จากโครงการเลยค่ะ
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับว่า ด้วยระบบการจัดเก็บแล้วก็กระจายข้อมูลที่ดูละเอียดขนาดนี้
ค่ะคำถามชวนคิดต่อสำหรับเราก็น่าจะเป็นว่า แล้วองค์ความรู้หรือบทเรียนต่างๆ ที่อุตส่าห์รวบรวมไว้อย่างดีขนาดนี้ ไม่ว่าจะจากความสำเร็จหรือข้อผิดพลาดในโครงการที่ผ่านๆมา มันจะถูกนำไปใช้ต่อยอดจริง ๆ หรือเอาไปช่วยป้องกันปัญหาเดิมๆ ในโครงการต่อๆไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
นั่นสิครับ ระบบมีแล้ว แต่การนำไปใช้จริงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่แหละคือความท้าทายถัดไปจริง ๆ
ใจนี้เคยรู้สึกเหนื่อยล้า เพราะพบฝุ่นตลบกับเสียงเกาลาลงเวลา แต่โปรดรู้ไว้ว่าฉันทนด้วยใจ